หลังจากเหตุการณ์แปลกๆในคืนนั้น ทีมนักวิทยาศาสตร์เริ่มทำงานกันอย่างหนัก เพื่อไขปริศนาของสัญญาณลึกลับ นางสาวลิซ่านักบินอวกาศพบว่าสัญญาณนี้มีรูปแบบที่ซับซ้อนมาก และดูเหมือนจะใช้หลักการของกลศาสตร์ควอนตัมในการเข้ารหัสนี่ไม่ใช่สัญญาณธรรมดานายโรเบิร์ต นักชีววิทยาอวกาศพูดมันมีข้อมูลที่ซับซ้อนมาก และดูเหมือนจะส่งมาจากอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่าเรา ขณะที่กำลังวิเคราะห์ข้อมูลทีมงานพบว่า สัญญาณนี้เริ่มส่งผลต่อระบบต่างๆในสถานี ระบบนำทางเริ่มทำงานผิดปกติ และเครื่องมือวัดเริ่มแสดงค่าที่ไม่สมเหตุสมผล ดอน วิชัยนักดาราศาสตร์ เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเองด้วย รู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปช้าลง และบางครั้งก็เห็นภาพแปลกๆในหัว มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับเรา นางสาวลิซ่านักบินอวกาศพูด และมันเกี่ยวข้องกับสัญญาณนั้น ทีมงานเริ่มตระหนักว่าการค้นพบนี้ไม่ใช่แค่การพบสัญญาณจากอวกาศ แต่เป็นการเปิดประตูสู่มิติใหม่ของความเป็นจริง